สวัสดีค่ะ วันนี้อลิสาไอศครีมจะพามาชมบรรยากาศตอนกลางคืนในงานวัน Christmas เราจะพาอลิสามาเล่นสเก็ตน้ำแข็งเป็นวันแรก เราไปสนุกกันเลยค่ะ
อันนี้นะคะเรากำลังเดินไปที่ลานสเก็ต วันนี้เรามาที่ลานสเก็ตกัน เหมือนกับว่าเขาจัดเป็นงานสำหรับ Christmas นะคะ เขาจะจัดล่วงหน้าก่อนประมาณเดือนหนึ่งนะคะ จอดรถไว้ข้างนอกหน่อยนะคะ ต้องเดินเข้าไปเพราะว่ารถเริ่มติดตั้งแต่เข้าตัวเมืองเลยอะค่ะ หนาวมากเลยค่ะ เนี่ยต้องใส่ถุงมือ ต้องใส่ถุงมือแล้วก็ใส่หมวก เต็มที่เลยนะคะวันนี้ นี่ขนาดยังไม่ถึง winter นะคะเนี่ย หนาวมากเรากำลังจะเดินไปที่ลานสเก็ตนะคะสองพ่อลูกนำหน้าไปแล้ว อันนี้เป็นเวลาแค่สี่โมงครึ่งเองนะคะบรรยากาศจะเหมือนทุ่มหนึ่งสองทุ่มอะไรแบบนี้เลยสี่โมงเนี่ยเริ่มจะมืดแล้วค่ะที่นี่ ในฤดูนี้นะคะ ในฤดูใบไม้ร่วง หนาวมาก มีฝนลงมาเล็ก ๆนะคะ โอ้ตายทั้งหนาวทั้งฝนทั้งลม แต่ว่าทำไมเราต้องมาวันนี้เพราะว่าเรา book ไว้แล้วนะคะ book ว่าเราจะเล่นสเก็ตกัน นี่คือบริเวณงาน เราจะเข้าไปข้างในนี้ ลูกเล็กเด็กแดงเข็นกันมานะคะ <laughs> ลูกเล็กเด็กแดงเข็นใส่รถเข็นกันมานะคะฝรั่งเหมือนงานวัดบ้านเราเลยค่ะ ปึ๊บ เนี่ยค่ะ บรรยากาศ เรารอหน้าประตูทางเข้าเพราะว่าต้องใช้ ticket อยู่กับพี่สาว กับหลานสาวนะคะ มารถอีกคันหนึ่ง น่าจะติดรถติดอุ๊ฝนตกนิดหน่อยเดียว คุยเก่งเป็นต่อยหอยเลย ร้านขายเอ่อร้านขายของนะคะ ร้านขายของกินนะเนี่ย นี่นะคะ ถึงเป็นของเรา นี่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  ตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นชิงช้าสวรรค์ดู โอ้ยไปไม่ทัน <coughs> นี่ จัดในปราสาท เฮ้ยเยอะทางเข้าเหมือนทางเข้าปราสาทเลย นี่ โอ้เดินข้ามสะพานเข้าไปปราสาท
Welcome นะคะ ปราสาทนี้ที่คาร์ดิฟปราสาทนี้เราว่าเราจะมาหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้มาเลย เดี๋ยววันนี้เราจะพาชมไฟที่เขาประดับประดารอบปราสาทและก็ตัวปราสาท ก่อนที่เราจะไปเล่นสเก็ตเราก็ขอชมไฟในที่เขาติดไว้ต่างๆก่อนนะคะ คนเข้ามาเที่ยวงาน Christmas กันเยอะแยะเลยนะคะ ถึงแม้จะหนาวก็คงเป็นธรรมดาของเขานะคะ แต่ว่าคุณแม่นี่หนาวกว่าเพื่อนเลยค่ะ คิดว่างานที่จัดขึ้นในวันนี้นะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า ไร่เลยนะคะ เขาจะติดไฟประดับประดาเต็มไปหมด ซึ่งอันนี้ก็เป็นเมืองคาร์ดีฟเป็นเมือง center ของแคว้นเวลส์นะคะ ก็คือเมืองหลวงของแคว้นเวลส์นั่นเอง ปราสาทแห่งนี้คือปราสาทคาร์ดีฟนะคะ ซึ่งเรายังไม่เคยพาทุกท่านมาชมที่นี่เลย โอกาสหน้าเราจะพาท่านผู้ชมมาชม แล้วก็ชมข้างในนะคะ ว่าจะกว้างใหญ่แล้วก็อลังการแค่ไหนนะคะ นี่ดูได้นะคะจากภาพตอนกลางคืน ปราสาทก็ยังตั้งตระหง่านแล้วก็สวยงามอยู่กับแสงไฟนะคะ ที่ประดับประดาไว้รอบๆ และนี่คือลานสเก็ตที่เราจะมาเล่นกันนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปรอคิวเล่นสเก็ตนะคะ เราก็มาชมไฟที่รอบๆปราสาทกันก่อนนะคะ ว่าสวยงามขนาดไหน นี่ จะเป็นรูปการ์ตูนหุ่นยนต์ต่างๆนะคะ ที่ประดับประดาไฟไว้ และก็จะมีที่นั่งให้นั่งเหมือนประมาณว่าลานเบียร์อะไรแบบนี้ค่ะ อยู่รอบๆนี้นะคะ แล้วมองไปด้านหลังด้านนู้นจะเห็นชิงช้าสวรรค์ นั่นก็จะเป็นอีกพื้นที่กว้างไปด้านหลังด้านนู้นเลยนะคะ เป็นบรรยากาศเดินชมงานโต้ลมหนาว แล้วก็มีฝนลงมาเล็กๆนะคะ มันก็คือจะทำให้หนาวมากเลย หลังจากพาทุกท่านชมบริเวณรอบๆแล้วนะคะ เราเข้าไปรอคิวเล่นสเก็ตกันดีกว่าค่ะ
ต้นไม้ตัวนี้ก็เหมือนต้นไม้ปลอมเลย นี่ อันนี้ระหว่างรอคิวนะคะ รอคิวเล่นสเก็ต ถึงแล้ว ถึงที่เล่นสเก็ตแล้ว แต่ว่าฝนยังไม่หยุดเลยนะคะ ดูถนนเปียกหมดเลย โอ้ ไอเดีย First year I skate First year I skate for you. Fucking rain, fucking cold, fucking wet.
ไม่
For idea นะ not lucky. อ่ะทำดิลูก เนี่ยนะ
ไม่อยาก
นี่หลังจากที่เราเปลี่ยนรองเท้าเล่นสเก็ตเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมายืนรอคิวกันอยู่ตรงนี้ก็ไปเล่นข้างใน ปีนี้รู้สึกว่าคนจะเยอะกว่าปีที่แล้วนะคะ เรามาดูกันว่าอลิสาเนี่ยจะเล่นสเก็ตเป็นไหมเป็นครั้งแรกของเขาที่เล่นสเก็ตน้ำแข็งแบบนี้นะคะ ไปดูอลิสาเล่นสเก็ตในคลิปหน้านะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ชมอลิสาแล้วก็คุณแม่ว่าเล่นสเก็ตน้ำแข็งเป็นหรือเปล่านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ